โทรศัพท์เน็ตหมดก็เล่นเน็ตไม่ได้นะครับ เข้าไปเช็คที่ True Money นะเข้าไปที่ Google นะครับ พิมพ์คำว่า True Money เลยนะครับ ตามนี้ แล้วเราก็จะมาเจออันแรกเลยนะครับ กดเข้าไปเลยครับ จะเห็นว่า สิบห้า วัน ห้าสิบ บาทนะครับ ให้มา สิบห้า กิก เราพอใช้หรือเปล่า ก็เข้าไปเช็คก่อนนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ แต่ละเครื่องก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่า เข้าไปที่การเชื่อมต่อและการแชร์ ต้องหาคำว่าปริมาณการใช้อินเทอร์เน็ตประมาณนี้นะครับ หรือว่าเน็ตที่ใช้ไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เข้ามาที่ตั้งค่า แต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วดูว่าเราพอใช้หรือเปล่า สิบห้า วัน สิบห้า กิก โดยการเครื่องนี้ดูอย่างนี้นะครับ วันนี้ใช้ไป หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดเจ็ด เมกะไบต์นะครับ M ตัวใหญ่ B ตัวใหญ่ เมกะไบต์นะครับ เปรียบเหมือนการเติมน้ำมันรถนั่นแหละ กดตรงนี้นะครับ เมื่อวานนี้ใช้ไปเท่าไหร่ เมื่อวานไม่ได้ใช้เลยศูนย์ไบต์อ่าเดือนที่แล้วใช้ไปเท่าไหร่ครับ ไม่เท่าไหร่เองนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เมกเอง เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เมกนี่ยังไม่ถึงหนึ่งกิกะไบต์ด้วยซ้ำนะครับสำหรับเครื่องนี้ก็เป็น Motorola นะครับ รุ่น จี ห้า จี Plus ก็เข้าไปที่ตั้งค่านะครับรูดจอลงมา แล้วก็ตรงนี้จะมีฟันเฟืองนะครับ เครื่องหมายตั้งค่านั่นเอง แตะเครื่องหมายฟันเฟืองเข้าไป ตัวนี้จะมีคำว่าเครือข่ายและอินเทอร์เน็ต Wi-Fi มือถือปริมาณการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ แตะตรงนี้ได้เลยครับ เข้ามาหน้านี้เราจะเห็นคำว่าเครือข่ายมือถือนะครับ แตะเข้าไปเลยครับ เราจะเห็นคำว่าปริมาณการใช้อินเทอร์เน็ตของแอปนะครับ กดเข้าไปเลยครับ การใช้เดือนนี้เราใช้ไปเท่าไหร่ครับ เขาจะบอกนะครับ M ตัวใหญ่ B ตัวใหญ่นั่นคือ Data หรือปริมาณการใช้นะครับ เปรียบเสมือนการเติมน้ำมันนั่นเอง หนึ่งพันยี่สิบสี่ เอ็ม บี คือหนึ่งกิกะไบต์นะครับ ในกรณีนี้เขาให้เรา สิบห้า กิกะไบต์นะครับ แล้วดูเดือนที่แล้วเราใช้เท่าไหร่สำหรับเครื่องนี้นะครับ เดือนที่แล้ว เราใช้ไป สองร้อยสี่สิบ เมกะไบต์ ยังไม่ถึงหนึ่งกิกะไบต์นะครับ หมายความว่าเครื่องนี้ใช้แพ็กเกจนี้ได้แน่นอน Motorola จี ห้า จี Plus ต่อมาเป็น Samsung นะครับ Samsung ตัวนี้เป็น Samsung เจ เจ็ด Plus นะครับ ก็ผมจะใช้วิธีรูดจอลงมานะครับ แล้วผมจะแตะอีตรงฟันเฟืองนะครับ เครื่องหมายการตั้งค่านั่นเอง ตัวนี้เขียนชัดๆเลยนะครับ การเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth การใช้ข้อมูล ผมแตะเข้าไปเลยนะครับ จะเห็นคำว่าการใช้ข้อมูลนะครับ แตะเข้าไปเลยครับ เดือนที่แล้วคุณใช้ไปเท่าไหร่ครับ ก็จะมีรายละเอียดให้เราเห็นนะครับ แต่ละเครื่องก็ไม่ถึง สิบห้ากิกะไบต์นะครับ ครึ่งเดือนไม่ถึง ใช้ได้แน่นอนครับ ใช้ได้แน่นอน ย้อนหลังไป ย้อนไปนู่นเลย กันยา ศูนย์จุดเก้าห้า ยังไม่ถึงหนึ่งกิกะไบต์นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสอง สองเครื่องนี้ใช้ครึ่งเดือน ห้าสิบ บาทได้แน่นอนเหลือเฟือครับ แล้วที่เราเสิร์ชหาเจอเนี่ย สิบห้ากิกะไบต์ เพราะฉะนั้นเราใช้พอใช้แน่นอนครับ เมื่อพอใช้ก็กดสมัครไปได้เลยครับ โดยรายละเอียดก็จะบอกว่าเน็ตเต็ม speed หมายถึง สี่จี เต็ม speed นะครับ ใช้ได้เลยครับ แล้วหลังจากนั้นก็ความเร็วก็จะลดลงเหลือ หกสิบสี่ เค บี พี เอส ก็คือกิโลบิตต่อวินาทีนะครับ ห้าสิบ บาท จ่ายจริงๆก็มีภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามบาทห้าสิบ ก็ต้องจ่าย ห้าสิบสามบาทห้าสิบ ตังค์ ผมกดสมัครไปแล้วนะครับ โดยข้อความเข้ามายังไม่ได้เปิดอ่าน คุณได้รับแพ็กเกจเน็ตเต็ม speed สิบห้ากิกะไบต์ หลังจากนั้นความเร็วจะลดลงเหลือ หกสิบสี่ กิโลบิตต่อวินาทีนาน สิบห้า วันนะครับ นี่นะครับ ใช้งานได้จนถึงวันที่ สิบหก มกราคม ปีนี้นะครับ อืม วันนี้ที่สมัครไปเป็นวันที่ สอง มกราคม อ่า ใช้งานได้จนถึงวันที่ สิบหก เต็ม speed สี่จี ใช้ได้จริงเท่าไหร่ เรามาวัดกันดูนะครับ นี่นะครับ เรามาดูนะครับว่าครึ่งเดือน ห้าสิบ บาท ความเร็วได้เท่าไหร่ มาแล้วนะครับ ทำงานแล้ว ดูนะครับ ดาวน์โหลด โอ้โห ห้าสิบจุดเก้า เมกะบิตต่อวินาทีเลยนะครับ นี่คือเน็ต ห้าสิบ บาทนะครับ โอ้โห ดูนะครับ ดาวน์โหลด ห้าสิบ อัพโหลด สามสิบห้า ครับ ความล่าช้าน้อยมากครับ ยี่สิบห้า มิลลิวินาที แต่ว่าอย่าทดลองบ่อยนะครับ เพราะอันนี้กิน Data นะครับ สิบห้า กิกะไบต์ของเรามันจะหมดเร็วนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูนะครับ ดอกจันเก้าร้อยสี่เหลี่ยม โทรออกนะครับ มาดูกันนะครับ สิบห้า กิกเหลือเท่าไหร่ สิบห้า กิก ตอนนี้เหลือ สิบสี่จุดแปดสอง แล้วนะครับ ก็ต้องใช้ให้ถึงวันที่ สิบหก มกราคม ก็บริหารจัดการเอานะครับ ถ้าใครไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ลองเข้าไปกดตามที่ผมทำให้ดูนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปด้วยครับ ขอบคุณมากครับ